ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว arisa เสพรม นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ หนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิค่ะ วันนี้นะคะจะมาตรวจร่างกายผู้ป่วยในระบบ Heart and CVS ค่ะ หรือหัวใจและหลอดเลือด เทคนิคที่ใช้นะคะ เราจะใช้ สาม เทคนิคค่ะ คือ หนึ่ง การดู inspection สอง การคลำ palpation และ สาม การฟัง auscultation ค่ะ ท่าที่เราจะใช้นะคะ มีท่าค่ะ หนึ่ง ท่านอนหงายศีรษะสูง สี่สิบห้า สามสิบถึงสี่สิบห้า องศา ท่าที่ สอง ท่านอนตะแคงซ้ายค่ะ ท่าที่ สาม นะคะ ท่านั่งค่ะ เอ่อเราจะเริ่มจาก landmark นะคะ landmark นะคะ เราจะเริ่มจาก sternal notch นะคะ อยู่บริเวณ สูงสุดของ sternum ค่ะ แล้วก็จะเป็น sternal off angle ค่ะ จะเป็นบริเวณ manubrium เชื่อมกับ body ค่ะ แล้วก็จะเป็น midclavicular line นะคะ จะเป็นเส้นกึ่งกลางไหไหปลาร้าค่ะ โดยจะมี สอง เส้นซ้ายและขวาค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการดูค่ะ การดูนะคะ เราจะเริ่มดูจากทรงอกของผู้ป่วยขณะนอนค่ะ ว่ามีความสมมาตรทั้งสองข้างไหม มีการหายใจลำบากหรือไม่ ค่ะ จากการดูนะคะ ผู้ป่วยมีทรงอกมีความสมมาตรกันค่ะ ไม่มีภาวะหอบเหนื่อยขณะนอนราบค่ะ ต่อไปนะคะจะดูสีผิวของผู้ป่วยค่ะ ผู้ป่วยมีสีผิว tan skin ไม่มีภาวะซีด มีภาวะบวมค่ะ ขออนุญาตนะคะผู้ป่วย ค่ะ ผู้ป่วยนะคะไม่มีภาวะ pitting edema ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการดู capillary refill time ของผู้ป่วยค่ะ และเราจะตรวจ cupping finger ค่ะ ขออนุญาตนะคะผู้ป่วย ขออนุญาตนะคะให้ผู้ป่วยทำมือประกบประกบกันค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ จากการตรวจนะคะ capillary refill ของผู้ป่วยนะคะ สามารถคืนตัวภายใน สอง วินาทีค่ะ และผู้ป่วยนะคะไม่มีภาวะเล็บปุ้มค่ะ no cupping finger ค่ะ ไม่มีไม่มีเส้นเลือดดำโป่งพองที่บริเวณคอค่ะ ค่ะ ในกรณีที่ผู้ป่วยเส้นเลือดดำโป่งพองนะคะ จะพบในผู้ป่วยที่มีภาวะ หัวใจด้านขวาล้มเหลวค่ะ โดยเราจะใช้ไม้บรรทัดนะคะในการวัด neck vein engorge ค่ะ เพื่อประเมินเพื่อประเมินแรงดันในหัวใจค่ะ การวัดนะคะเราจะใช้ไม้บรรทัดสองอันค่ะ วางไว้ที่บริเวณ sternal angle นะคะ และอีกไม้บรรทัดอีกที่สองนะคะ เราจะใช้วัดความสูงที่เส้นเลือดดำบริเวณคอค่ะ ค่ะ จากการตรวจนะคะ ผู้ป่วยไม่มีภาวะเส้นเลือดดำโป่งพองค่ะ หากผู้ป่วยที่มีภาวะเส้นเลือดดำโป่งพองนะคะจะวัดได้มากกว่า สองเซนติเมตรค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการ คลำค่ะ โดยเราจะคลำตำแหน่งชีพจร เจ็ด ตำแหน่งค่ะ บริเวณ carotid ค่ะขออนุญาต บริเวณ brachial ค่ะ อยู่ที่บริเวณข้อพับแขนค่ะ บริเวณ radial ค่ะ บริเวณข้อมือ บริเวณ capillary นะคะ จะอยู่ที่บริเวณด้านหลังหัวเข่าค่ะ ขออนุญาตค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นบริเวณ posterior tibial artery ค่ะ อยู่บริเวณ ข้อเท้าค่ะ และบริเวณ dorsal wrist artery ค่ะ อยู่บริเวณหลังข้อเท้าค่ะ และอีกตำแหน่งนะคะจะอยู่ที่บริเวณขาหนีบค่ะ femoral artery ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการคลำ พี เอ็ม ไอ ค่ะ คลำ พี เอ็ม ไอ นะคะ จะเป็นการคลำเพื่อหาตำแหน่งหัวใจที่เต้นแรงที่สุดค่ะ โดยนะคะเราจะวางมือบริเวณใต้ราวนมของผู้ป่วยเพื่อหาตำแหน่ง พี เอ็ม ไอ ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ จากการคลำนะคะ พบว่าบริเวณ พี เอ็ม ไอ ของผู้ป่วยจะอยู่ที่บริเวณ rib ที่ ห้า ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการคลำ thrill ค่ะ เป็นการคลำเพื่อตรวจตรวจหาแรงสั่นสะเทือน ที่มากระทบฝ่ามือค่ะ ถ้ามีการพบ thrill นะคะ จะพบในผู้ป่วยที่มีภาวะลิ้นหัวใจรั่ว หรือว่าลิ้นหัวใจตีบค่ะ โดยเราจะคลำสี่ตำแหน่งนะคะ คือบริเวณ พี เอ็ม ไอ ค่ะ หรือบริเวณ Apex ค่ะ แล้วก็บริเวณ Tricuspid valve Pulmonary valve แล้วก็บริเวณ Aortic valve ค่ะ เราจะเริ่มจากที่บริเวณ พี เอ็ม ไอ ก่อนค่ะ ค่ะ จากการคลำนะคะ ไม่พบ ไม่พบ thrill ค่ะ ผู้ป่วยไม่มีภาวะ หัวใจตีบหรือว่าหัวใจรั่วค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการฟังค่ะ เราจะใช้ stethoscope นะคะ ในการฟังบริเวณ พี เอ็ม ไอ หรือว่าบริเวณ Apex ค่ะ เพื่อฟังเสียงของหัวใจ และต่อไปนะคะ เราจะฟังเสียง เอส หนึ่ง เอส สอง ค่ะ เสียง เอส หนึ่ง นะคะ จะเป็นเสียง ลิ้นหัวใจ mitral valve และ ลิ้นหัวใจ tricuspid valve ค่ะ และเสียง เอส สอง นะคะ จะเป็นเสียง aortic valve และเสียง aortic vascular ค่ะ โดยเราจะเริ่มฟังจาก เสียงหัวใจที่บริเวณ พี เอ็ม ไอ หรือว่า Apex กันค่ะ ค่ะ จากการฟังนะคะนะคะ จะได้ยินเสียง เอส หนึ่ง ขณะที่เป็นเสียงต่ำขณะที่หัวใจบีบตัวค่ะ และ เอส สอง นะคะ จะได้ยินเป็นเสียงสูงค่ะ ขณะที่หัวใจคลายตัวค่ะ จะได้ยินชัดสุดที่บริเวณ พี เอ็ม ไอ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการฟังเสียง murmur ค่ะ murmur นะคะเกิดจากเสียงหัวใจตีบหรือว่าลิ้นหัวใจรั่วค่ะ โดยเราจะใช้ stethoscope ในการฟังค่ะ โดยการฟัง murmur นะคะจะฟังสี่ตำแหน่งค่ะ คือบริเวณ mitral valve tricuspid valve pulmonic valve และ aortic valve ค่ะ ขออนุญาตนะคะผู้ป่วย ค่ะ จากการฟังนะคะผู้ป่วยไม่มีเสียง murmur ค่ะ ระดับของเสียง murmur นะคะ เสียง murmur นะคะแบ่งออกเป็น หก เกรดค่ะ โดยเกรดที่หนึ่งนะคะ จะได้ยินเสียง murmur เสียงเบาค่ะ ใช้เมื่อใช้ stethoscope ในการฟังขณะที่ผู้ป่วยนอนค่ะ หากผู้ป่วยนั่งอาจจะไม่ได้ยินเสียง murmur ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น murmur เกรดสองค่ะ จะเป็นเสียงเบาที่ได้ยินในทุกท่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยในท่านั่งหรือว่าท่านอนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น murmur เกรดสามค่ะ เกรดสามนะคะจะได้ยินเสียง murmur ชัดเจนค่ะ แต่จะคลำ thrill ไม่ได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น murmur เกรดสี่ค่ะ จะเป็นเสียง murmur ที่ดังฟังชัดค่ะ และมีการคลำ thrill ได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น murmur เกรดห้าค่ะ murmur เสียงดังมากในขณะที่บางส่วน และก็ใช้ stethoscope แตะที่หน้าอกของผู้ป่วยค่ะ และก็มีการคลำ thrill ได้ค่ะ murmur เกรดหกค่ะ murmur เกรดหกนะคะจะได้ยินเสียงดังมากที่สุดค่ะ ไม่ต้องใช้ stethoscope แตะหน้าอกของผู้ป่วย ก็ได้รับแรงสั่นสะเทือนค่ะ ค่ะ อ่าจากการตรวจนะคะ ผู้ป่วยนะคะมีภาวะปกติดีค่ะ ไม่มีภาวะผิดปกติค่ะ